หากวันนี้
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนทุกท่าน เรากำลังจะเดินทางไปทำงาน ตอนนี้อยู่ฝั่งประเทศนอร์เวย์แล้วนะคะ มาถึงเมืองที่สามีทำงานอยู่ค่ะ เมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ใกล้เมืองหลวงออสโล ประเทศนอร์เวย์เพียง สามสิบห้า กิโลนะคะ กำลังมีการก่อสร้างที่อยู่อาศัยเพิ่มเติมเพื่อรองรับการขยายตัวของชุมชนในเมืองหลวงกระจายมาอยู่ที่นี่ ชี้นอร์เวย์ค่ะ
ฉันไม่แข็งแกร่ง พอใจยืนอยู่ เพื่อสู้กับมัน
พอออกนอกชุมชนตัวเมืองเราก็จะเริ่มเห็นไร่นาของเกษตรกรนะคะ ที่เป็นโรงเรือนสีแดง เอาไว้สำหรับเก็บหญ้าแห้ง เอาไว้ให้สัตว์เลี้ยงได้กินในช่วงหน้าหนาวที่ยาวนานถึง หก เดือนค่ะ ตอนนี้คือเดือนเมษายนแล้ว หญ้ายังไม่เกิดเลยจ้า ที่นี่คือนอร์เวย์
คราว ทุกเรื่องราว ก็จะผ่านพ้นไป แค่เพียงรับรู้ และเราเข้าใจ ก็จะกลายไปเป็นวันวาน แค่เพียงเรารอ ให้มันพ้นผ่าน ยิ้มรับกับการ ให้เวลา
สถานีรถไฟก็สร้างใหม่มี หก รันเวย์นะคะ รองรับการขยายตัวเมืองนี้จะเติบโตและเจริญอย่างรวดเร็วเร็วๆนี้ค่ะ รถไฟมาแล้วไปทำงานในเมืองหลวงออสโลประเทศนอร์เวย์กันจ้า
Høyre side.
เรามาถึงออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์แล้วนะคะทุกคน วันนี้มีมีเวลา สิบ นาที ตอนนี้ดอกไม้เริ่มออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดอกไม้ชนิดแรกที่จะพาทุกคนไปชมค่ะ คลิปนี้ถ่ายทำในต้นเดือนเมษายนนะคะ สภาพก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน เดือนเมษายน ออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ ยังคงหนาวอยู่นะคะ ตอนเช้าอุณหภูมิ ศูนย์ องศาประมาณนั้นเลย ตอนแบบตีหนึ่งตีสองกลางคืนเนาะ ตอนนี้ก็ สี่ องศา ก็คือหนาวแหละทุกคน ถ้าพี่ๆน้องๆมาจากเมืองไทยก็คือใส่ชุดกันหนาวมาเลย ตอนบ่ายๆ อุณหภูมิประมาณ สิบ สิบเอ็ด เรียกว่าร้อนนะคะ เริ่มอุ่นแล้วค่ะ ก็จะ ต้นไม้ใบหญ้ายังไม่ผลิใบนะคะ ก็คือยังคงเป็นต้นแห้งแกรกอยู่เลยนะคะ แต่ว่าจะมีดอกไม้ที่เป็นดอกบัวดินออกดอก เป็นชนิดแรกค่ะ ค่ะ ออกดอกแล้วนะคะ ดอกหยดหิมะ หยดน้ำค้าง แล้วแต่จะเรียกเลย ขออนุญาตลุยเข้าไปถ่ายได้ไหมเนี่ย เหมือนกับเขามีสองสายพันธุ์นะคะ อันนี้ดิฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกันเด้อ เนี่ย อันเนี้ย อันนั้นสวยค่ะทุกคน อันนี้สวย ส่วนอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือเป็นเหมือนหยดๆอย่างเดียว ทีแรกคิดว่ามันเป็นดอกบานกับดอกไม่บานหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ มันมีสองสายพันธุ์ค่ะ อันนี้ก็คือดอกเป็นแบบนี้ ส่วนต้นไม้ใบหญ้าอื่นๆก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าพอเข้าสู่หน้าร้อนนะคะ มันก็คือจะร้อนเร็วมากค่ะ เดี๋ยวใบไม้ดอกไม้เนี่ยจะมา ดอกเชอรี่จะมาก่อนเลยนะคะ หรือดอกซากุระนั่นเองค่ะ จะมาก่อนใบอีกนะคะ เดี๋ยวเราได้ชมความงามกันค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ในโซนเบียร์นวีกา โซนตึกใหม่ เมืองใหม่ เขตเมืองใหม่ของออสโล เมืองหลวงประเทศนอร์เวย์นะคะ ซึ่งอยู่ติดกับปากอ่าวทะเลเหนือ อันนั้นคือทางไปปากอ่าวทะเลเหนือนะคะทุกคน ส่วนเรารอรถเมล์ตรงนี้ค่ะ กับบรรยากาศตึกใหม่ โซนเมืองใหม่ เบียร์นวีกา ตรงนี้เรียกว่าสวยหรูไฮโซค่ะ
ยามเช้าแดดส่องค่ำลงเป็นมองแสงดาว
เรามาเจอกันที่ทำงานนะคะ ก็เลยมานั่งคุยกับทุกคนนิดหน่อย ตอนนี้คือ ต้นเดือน เมษายนค่ะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีเทศกาลอีสเตอร์นะคะ เดี๋ยวโรงแรมอาจจะหยุด สิบกว่าวัน ซึ่ง วันจะทำอะไรไปไหนต่อยังไง ยังไม่รู้เลยค่ะ เพราะว่าคุณสามีทำงานค่ะทุกคน ก็เลยทำคลิปนี้มานั่งเมาท์มอยเนาะ กินกาแฟไปด้วย มีหลายๆคนนะคะ ก็ ก็เข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็บอกว่า อ้าว สามียังไม่เกษียณอีกเหรอ ไหนว่าเกษียณแล้ว พี่ติดตามดูน้องมาตั้งนาน อันนี้ไม่จริง <laughs> ถ้าติดตามดูจริงๆนะคะ ก็คือวันน่ะ พูดให้ฟังไปหลายรอบว่าสามีวัยเกษียณ คำว่าวัยเกษียณคือเขาอยู่ในช่วงอายุเกษียณค่ะ ปีนี้คือสามีอายุ หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด เกษียณที่สวีเดน หกสิบแปด เกษียณที่สวีเดน เออไหน เอาใหม่ เอาใหม่ หกสิบเจ็ด เกษียณที่นอร์เวย์ หกสิบแปด เกษียณที่สวีเดนนะคะ คำว่าเกษียณก็คืออยู่ในวัยที่เขา หยุดทำงานได้ แต่ ใครอยากจะทำงานต่อไปก็ทำได้ค่ะทุกคน อันนี้คือเรื่องแปลกของฝรั่ง คนที่เขาทำงานมาประจำนะคะ พอถึงเวลาที่เขาจะได้หยุด เขาหยุดไม่ได้ทุกคน วันเคยพูดไปในคลิปแบบบ่อยมากเลยว่า เรามาลุ้นกันว่าสามีของวันนะจะหยุดทำงานได้ไหม เพราะว่าเขาเป็นคนชอบทำงาน พูดง่ายๆว่าเขาอะขยัน แล้ว เขาขอเรียกว่าขอ ขอเกษียณอายุล่วงหน้าไปตั้งแต่อายุ หกสิบห้า แล้วค่ะ ก็คือเมื่อสองปีที่แล้ว แต่เขาก็ยังมาทำงาน เพราะเขาหยุดไม่ได้ ปีนี้นะคะ เดือนนี้เดือนสี่แล้วใช่ไหม มกรากุมภา เขาลองไปทำงานนิดนึงดูค่ะ ก็คือไปทำงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาทิตย์หนึ่งทำงานสองวัน อาทิตย์หน้าทำงานหนึ่งวัน เขาก็กลับมาบ่นค่ะ ทั้งๆที่ตอนเช้าก็ต้องตื่นขับรถมาส่งวันทุกวันนะ เขาบอกเธอฉันอยู่ไม่ได้ ฉัน ฉันเหงา ฉัน ฉันอยู่ไม่ได้ประมาณนั้น เดือนนี้แกกลับมาทำงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันน่ะทำงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าวันทำงานมากกว่าสามี แล้วอยู่ๆเขาก็มาปรับตัวเองให้ทำงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าวันทุกคน แกหยุดไม่ได้ค่ะ เป็น หนึ่ง เป็นคนขยัน สอง เป็นคนที่อยากทำงานเพื่อเก็บเงินไว้ในอนาคตมากขึ้นนะคะ ฝรั่งหลายคนที่วันรู้จักเป็นแบบนี้ นะคะ บางส่วนก็หยุดไม่ได้เพราะมีภาระหนี้สินเยอะมาก แต่พวกวันน่ะ วันสองคนน่ะ ไม่มีภาระหนี้สินนะคะทุกคน สิ่งที่สามีเขาคิดก็คือ ไม่อยากให้วันน่ะทำงานจนถึงเกษียณ หกสิบเจ็ด ปี เขาอยากเก็บเงินให้เราได้ใช้ไปจนอายุ หกสิบเจ็ด ก็คือช่วงต่อจากเนี้ย ตอนนี้วันอายุ สี่สิบแปด เข้าสู่ สี่สิบเก้า แล้วนะคะทุกคน ก็คือช่วงระยะเวลาต่อจากเนี้ย ไปจนถึง หกสิบเจ็ด วันจำเป็นต้องหาเลี้ยงตัวเอง ต้องทำงานเพื่อให้ตัวเองมีเงินดูแลตัวเองได้ ค่าครองชีพในเมืองนอกก็แพง แต่ว่าพอหลัง หกสิบเจ็ด แล้วไม่มีปัญหาเลยทุกคน เพราะว่าเราทำงานเสียภาษีอย่างถูกต้อง ก็คือเราสามารถหยุดทำงานแล้วมีเงินเดือนน่ะ นั่นก็คือหลังจาก หกสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นไอ้ช่วงระยะเวลาตรงเนี้ย ก่อนจะ หกสิบเจ็ด สามีเขาไม่อยากให้วันเหนื่อยอะค่ะ นั่นก็คือความตั้งใจของของเขานะคะ เขาก็เลยอยากทำงานแล้วก็เก็บเงินให้วันมากที่สุด พอมันมีมากพอแล้วอะเขาถึงจะหยุด วันเคยเล่าแผนการในชีวิตของวันให้ทุกคนฟังก็คือ เราเข้าสู่เราเลือกโปรแกรมการฝากเงินแบบฝากประจำค่ะ แล้วก็ มันจะมีเงินเก็บก้อนหนึ่ง ที่พอเราเก็บได้จำนวนนี้ วันจะสามารถมีดอกเบี้ย เดือนละ สองหมื่น โครน ซึ่งเรายังไม่มีเงินก้อนนี้ทุกคน แต่มันจะเป็นไปได้ไหม มันจะมีไหม มันมีแน่นอน เพราะว่าวันทำงานประจำ คือเรารู้ว่าเราจะมีเงินก้อนนี้ใน ในตอนที่วันทำงานไปจนอายุ ห้าสิบห้า เราจะมีเงินก้อนนี้ นั่นหมายความว่าพออายุ ห้าสิบห้า ถ้ามันเป็นไปตามแผนนี้นะ วันไม่ต้องทำงานแล้วทุกคน คือวันจะมีเงินจ่ายค่ากิน ค่าอยู่ ค่าอพาร์ตเมนต์ ค่าอะไรต่างๆในชีวิตเรา โดยที่เราไม่ต้องเดือดร้อน เงินฝากก็ยังอยู่เท่าเดิม แล้วก็เอาดอกเบี้ยเนี่ยออกมาใช้ในแต่ละเดือน แต่ก็ไม่ได้ร่ำรวย คือมีแค่พอกินเท่านั้นนะคะ ก็เดือนละประมาณ สองหมื่น โครน แต่หลังจากวันอายุ ห้าสิบห้า นะ ตอนนี้ยังไม่มีนะ ตอนนี้ สี่สิบแปด จะ สี่สิบเก้า แล้ว แล้วทีเนี้ยสามีเขาอยากให้มันถึงเป้าหมายตรงนี้เร็วๆอ่ะ เขาอยากให้วันถึงก่อนที่จะ ห้าสิบห้า ทุกคน เพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำงาน แล้วก็ถามตัวเขาเอง ถามร่างกายตัวเขาเองว่าเขาไหวไหม พอเขาไหวเขาก็เลยรู้สึกแบบไม่เอาทำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันน้อยไป ทำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉันยังไหว เขาก็ขึ้นมาเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วทุกคน เขาก็มีความสุขที่จะได้ขับรถมาทำงานกับเรา เราทั้งสองคนน่ะอยู่ที่สวีเดนเหมือนกัน และทำงานในประเทศนอร์เวย์เหมือนกัน ความสุขของครอบครัวเราคือสามีได้ตื่นเช้าแล้วมาทำงานพร้อมกับเรา ตอนเย็นรอเราเลิกงานแล้วกลับบ้านพร้อมกัน ก็เลยเป็นแบบนี้ทุกคน วันไม่แน่ใจ ว่าเขาจะทำงานอีกนานไหม เพราะว่าเขาเป็นคนขยันค่ะ เขาอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทุกคน ก็รอดูเขาค่ะ วันก็ถามวันน่ะ เป็นคนแบบพอเห็นเขาเหนื่อยเราก็เธอหยุดได้แล้ว เธออยู่ในวัยที่เขาควรจะหยุดถามว่าตัวเขาเดือดร้อนไหม ไม่เดือดร้อนค่ะ เขามีเงินสองสามทาง ทำงานทั้งสวีเดน ทำงานทั้งนอร์เวย์ มีทั้งเงินเดือนนอร์เวย์ มีทั้งเงินเกษียณสวีเดน เงินเกษียณนอร์เวย์ แล้วก็เงินเดือนนอร์เวย์ มีเงินเดือนสามทาง เขาสามารถเลี้ยงวันได้สบายมากนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนขยันนั่นแหละ เขาอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยรอลุ้นกันต่อว่าปีหน้าเขาจะหยุดได้ไหม แค่นั้นเองทุกคน สามีวันทำงานขับรถนะคะ เขาผ่านพอเขาอายุหกสิบเจ็ด เขาจะต้องสอบใบขับขี่ที่มันเป็นสำหรับคนแก่ค่ะ ที่จะมีการตรวจสุขภาพตรวจอะไรเยอะมาก แล้วเขาจะได้ใบอนุญาตให้ขับรถจนถึงอายุเออเจ็ดสิบ อันนี้คือรถสาธารณะนะ ส่วนรถส่วนบุคคลคือขับได้จนจนตุยเลยแหละค่ะ แต่ว่าความเร็วของรถก็จะถูกจำกัดลงจำกัดลงอายุแปดสิบขับได้ไม่เกินสมมุตินะขับได้ไม่เกินห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรแบบเนี้ย แต่ตอนนี้ก็คือสามีวันปกติได้ใบขับขี่ปกตินะคะจนถึงอายุเจ็ดสิบปี ก็รอดูเขาค่ะทุกคนอีก สองสาม ปีว่าเขาจะเป็นยังไงแต่ฝรั่งเขาแข็งแรงค่ะทุกคนเพราะว่าเขาไม่ toxic เขาไม่คิดเรื่องคนอื่นเอ่อคิดแต่เรื่องของตัวเองอะค่ะเขาจะอายุยืนลองดูนะคะพี่ๆน้องๆคนไทย
ยิ้มรับกับ
พบกันอีกครั้งตอนเย็นหลังเลิกงานนะคะกลับบ้านกันค่ะที่นี่คือฝั่งประเทศนอร์เวย์ก็ยังคงมีไร่นาของเกษตรกรและโรงเรือนเก็บหญ้าแห้งแบบนี้ตลอดสองข้างทางรอชมความเขียวขจีของหญ้าและรอลุ้นว่าจะมีการปลูกดอกรับดอกไม้สีเหลืองสำหรับทำเนยไหมนะคะเข้าขั้นงกนะทุกคนหิ้วขวดมาจากนอร์เวย์ด้วยเป็นขวดแบบสวีเดนนะคะเดี๋ยวพามาดูที่พันแบบสวีเดนง่ายมากที่ขายขวดของสวีเดนค่ะคือเทลงไปทีเดียวไม่ต้องไปยืนหยอดทีละขวดนะทุกคนพอเทหมดพอเทหมดแล้วนะคะก็ปิดอยากให้นอร์เวย์มาจากไหนเครื่องก็จะมาทางฝั่งนี้ค่ะเสร็จแล้ว Absolute เสร็จแล้วก็ได้ใบเสร็จไปซื้อของเหมือนกันค่ะทุกคนวันนี้หลังเลิกงานค่ะทุกคนแวะมาซื้อของนะคะมาเจอเห็ดผึ้งหวานแห้งด้วยทุกคนนี่แหละที่เขาซื้อไปจากเราเขาจะเอาไปทำแบบนี้นะคะอบแห้งค่ะราคา หกสิบสี่โครเนอร์กับห้าสิบห้า สาม หกสิบแปด อันนี้ประมาณสองร้อยบาทค่ะทุกคน นี่ สองร้อยบาท หยอ เรามาเจอสิ่งที่เราตามหา ทุกคน ห้างนี้มีตีนไก่ด้วย มีขาหมูด้วย รอบหน้านะ รอบนี้ของกินเต็มตู้เย็นไปหมด อันนี้เป็นหมูเค็มนะคะ หมูหมัก ส่วนนี้เป็นหมู ว้าว นี่เราชอบ หมูสามชั้น ชิ้นใหญ่ๆ เขามีปลาดองเยอะมากเลยนะคะ แต่ไม่กล้ากินจ้า เนี่ยที่เห็นคนไทยเขานิยมกินกันที่ประเทศไทย ปลาดองแบบหลายรสชาติเลยค่ะ ไม่กล้ากินนี่นะคะ ไส้กรอกขาวที่กินแทนหมูยอค่ะทุกคน สามสิบเอ็ด โครเนอร์ ประมาณ เก้าสิบ ประมาณร้อยหนึ่งค่ะ ถูกกว่าของเมืองไทยนะคะ ถูกกว่าหมูยอที่เราซื้อจากเมืองไทยค่ะทุกคน รสชาติเดียวกันเลยค่ะ ห้างที่อยู่ติดชายแดนนอร์เวย์นะคะ
Kan komma, kan ta.
อืมอืม
Goda mycket äta.
<laughs> กูดอะ กูดอะ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะแบบข้ามมาจากฝั่งนอร์เวย์ค่ะ เป็นห้าง ห้างที่ใหญ่ที่เราอยู่นะ ก็จะมีห้างเล็กๆที่ คือเมืองที่วันอยู่มันเป็นเมืองเล็กๆค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุนะคะ เขาก็จะซื้อในเมืองนั้นไม่ค่อยเดินทางออกไป อ่า ห้างที่อื่นค่ะ ส่วนเราก็คือทางผ่านที่เรากลับมาจากทำงานนะคะ เอ่อ เยสโก ไทยซอส นี่ ไม่มีใครเตือนน้องใช่ไหม ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมค่ะทุกคน นี่จ้า อาหารไทยในห้างฝรั่งค่ะ ก็จะเป็นพวกซอส มีไอ้นี่ด้วย มะขามเปียก แต่ไม่อร่อยนะคะ แบบขวด โอ้ มีถุงมาใบเดียว ของเต็มตะกร้าแล้ว เรามาดูของกัน ซื้อของหมดไป สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ทุกคน แปดร้อย โครเนอร์
Ja, ja.
ไส้กรอก ซอสสเต็ก ชีส อันนี้เป็นครีมที่เราจะทำกับข้าวพรุ่งนี้นะคะ นม แชมพูอาบน้ำ ซีอิ๊วขาวได้มาแล้วที่ว่าหมด อันนี้เอาซื้อมาลองค่ะ ไซรัปกับใส่น้ำเชื่อมใส่กาแฟค่ะ ของที่เราต้องกินหลังเลิกงานทุกคน อ่า เป็นอะไรนะ ซาลามิค่ะ หมด <laughs> บาราเดดูออตตะหุ่นระอีเกมิเกตดู แล้วก็ได้ปลามาคาเรลค่ะ ชอบ ปลาปลาซาบะแดดเดียวประมาณนั้นนะคะ นี่แหละค่ะ ทุกคน แปดร้อยโครน สองพันห้าร้อยบาทค่ะ โอ้ของแพงมาก เอาของเข้าตู้เย็นเก็บเข้าตู้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่มื้อเย็นของเราเป็นแกงขี้เหล็กที่เราแกงเมื่อวานค่ะ ได้กินพรุ่งนี้อีกมื้อหนึ่ง ชอบมากทุกคนเอ้ยอาหารอีสาน วันนี้แกงใส่ผักชีลาวนะคะ ถ้ามีมะเขือ มะเขือพวงใส่ก็อร่อย นี่ของเราหาซื้อยากค่ะมะเขือพวง อืม มาจ้ากินข้าวเย็นกัน วันนี้มันก็กลับมาถึงบ้าน พรุ่งนี้หยุดนะคะทุกคน มีหัวกุ้ง ที่ทำแซนด์วิชเมื่อวานด้วย เก็บหัวกุ้งไว้กิน มาค่ะ กินฟินๆกัน พริกแดงๆ มื้อเย็น วันนี้เป็นคลิปที่ทำในวันเสาร์นะคะ ก็ กลับถึงบ้านทุ่มครึ่ง แวะซื้อของด้วยค่ะทุกคน
เป็น แค่เพียงวัน ซึ่งไม่นานจะผ่านไป เป็นมาดามบ้านนา
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่นี่ มาดามบ้านนาสวีเดน ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
บ้านนา เป็นไปตาม เห็ดป่าสวีเดน ยามเช้า เห็ดป่าสวีเดน ค่ำลง แงนมองแสงดาว แสงเช้า วันใหม่อีกครา